สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะมาพบกับยุพินแหวนสตางค์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่เมษายนนะคะ ปีหกเจ็ดค่ะ ไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะ เร่งทำออเดอร์ให้อยู่เนาะ วันที่สี่เมษายนปีหกเจ็ดนะคะ ตัววงเป็นงานเหรียญสตางค์เก่าพศสองพันห้าร้อยเช่นเคยค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดงานโปรนะ วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอกัน ต้นเดือนแบบนี้นะคะ ต้นเดือนแบบนี้ก็ต้องมีงานโปรมานำเสนอกันนะคะเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ แม่แม่ขาลูกค้าขา วันนี้นะคะมีงานโปรมาให้นะคะ เอ่อ ไม่เยอะนะแม่นะ แต่ก็มีก็ช้าอดนะคะ ต้องเร็วหน่อยนะคะ วงละหนึ่งเก้าเก้าค่ะ แถวที่หนึ่งที่สองที่สามมีมาแค่ยี่สิบเอ็ดวงนะคะ มีมาแค่ยี่สิบเอ็ดวงค่ะ วงละหนึ่งเก้าเก้าจัดโปรให้ต้นเดือนนะคะ ต้นเดือนแบบนี้นะ ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ารถนะคะ มาแล้วนะ แบ่งเบาภาระแม่ๆหน่อยนี่จ้าจัดโปรให้แล้วหนึ่งเก้าเก้าจ้ะแม่จ๋าฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ วันนี้จัดโปรสินค้าราคาถูกให้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่กดติดตามก็จะเห็นคลิปนี้ก่อนเพื่อนๆเลยค่ะ วันนี้หนึ่งเก้าเก้าฟรีส่งฟรีปลายทางนะคะ พลาดแล้วพลาดเลย ใครที่สั่งของแล้วไม่รับนะคะ สั่งของแล้วไม่รับ ยังไม่พร้อมนะแม่นะ ยังไม่พร้อมประวัติไม่ดีไม่ต้องสั่งนะคะ ยังไม่พร้อมยังไม่ต้องสั่งนะคะ เอาไว้ให้พร้อมจริงๆนะคะ พร้อมจริงๆค่อยสั่งนะคะ บางคนนะแย่งกันแย่งกันนะคะ บางแบบเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าจัดโปรให้เนี่ยแย่งกันนะคะ แต่คนที่ได้ไปเนี่ยปล่อยให้งานตีกลับนะ ปล่อยให้งานตีกลับทำให้คนอื่นเสียโอกาสนะคะ เสียโอกาสแล้วแม่ค้าก็เสียเวลานะคะ ในการเสียเวลาของเราเนี่ยมีต้นทุนที่ต้องใช้จ่ายนะคะ ก็คือค่าส่งนะ ค่าส่งแล้วก็ค่าปลายทาง เราไม่ได้คิดกับลูกค้าแต่ว่าทางขนส่งเขาคิดกับเรานะคะ ทางขนส่งเขาคิดกับเรานะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่แม่ขาลูกค้าขาเห็นอกเห็นใจกันด้วยนะคะ สั่งของแล้วรับโทรศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะเก็บปลายทางหรือโอนนะ ต้องรับโทรศัพท์นะคะ วันนี้จัดโปรให้ค่ะ หนึ่งเก้าเก้า แถวที่หนึ่งที่สองที่สามค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แบบแรกเรามาดูเลยนะคะว่าใส่ได้หรือเปล่า นับตามแถวแล้วก็วงที่เท่าไหร่นะคะ ฟังที่แม่ค้าพูดดูไซส์ว่าตัวเองใส่ได้ไหม ไม่มีทำไซส์ค่ะ วันนี้มีมาให้นะคะ บางคนบอกโอ้มีจัดโปรแค่ยี่สิบเอ็ดวง ลูกค้าค่ะอย่าลืมนะคะ ยี่สิบเอ็ดวงเนี้ยปกติราคาสามร้อยนะคะ วันนี้ขายหนึ่งเก้าเก้าแปลว่าต้นทุนของเราเนี่ยหายไปแล้วนะคะ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทนี่คือหายไปแล้วนะคะ หนึ่งเก้าเก้า ให้แม่ๆและลูกค้าที่กดติดตามเอาไปใส่กันเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยลองนะ ก็มาลองได้ที่โปรนี้เลยนะคะ วงแรกนะคะ เป็นลายดอกรอบวงนะคะ ลายดอกรอบวงไซส์สี่สิบเจ็ดค่ะ งานจะสวยกว่าในวิดีโอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีจะเข้มจะสวยกว่าในวิดีโอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นดอกแบบนี้นะคะ รอบวงเลยนะ รอบวงเลยนี่ค่ะ ไซส์สี่สิบเจ็ดนะคะ ใส่นิ้วก้อยได้ ใคร ใครที่นิ้วเล็กบางคนเนี่ยใส่นิ้วนางได้นะคะ ถ้าเป็นสี่สิบแปดเนี่ยแม่ค้าใส่นิ้วนางได้ แต่วงนี้แค่สี่สิบเจ็ดนะแม่ค้าก็เลยใส่นิ้วก้อยนะคะ ใส่นิ้วก้อยกันซับค่ะ นิ้วนางเสริมเสน่ห์นะคะ นิ้ว นิ้วกลางนะคะ นิ้วกลาง เอ่อ เพิ่มความมั่นใจให้เรานะคะ นิ้วชี้ เอ่อ คือสิ่งที่เราประทับอกประทับใจแล้วก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ สำหรับนิ้วชี้นะคะ นิ้วโป้งก็คือเป็นผู้นำนะคะ แล้วแต่เราจะใส่ใส่นิ้วไหนถ้ามีความมั่นใจก็เลิศหมดทุกนิ้วนะคะ ลูกค้าวงนี้ไซส์สี่สิบเจ็ดค่ะ วงที่สองนะคะ เป็นลายดอกรอบวงเช่นเดียวกัน ดอกไม้รอบวงค่ะ ไซส์ห้าสิบสาม ไซส์ห้าสิบสามค่ะ ไซส์ห้าสิบสามค่ะนะคะ เป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ไซส์ห้าสิบสามจัดให้เลย หนึ่งเก้าเก้า ค่ะ ใครชอบก็จัดเลยนะ หนึ่งเก้าเก้า ค่ะวงที่สามนะคะ ไซส์ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ใส่ได้ ห้าห้า ห้าหก ใส่ได้ค่ะ ลายเดียวกันค่ะ เป็นลายเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ รอบวงเลย วันนี้โปรหนึ่งเก้าเก้าค่ะ รอบวงค่ะ ไซส์ห้าห้า ห้าหก ใส่ได้ วงที่สี่ ไซส์ห้าสิบเอ็ด ไซส์ห้าสิบเอ็ดค่ะ เป็นแหวนหัวใจไซส์ห้าสิบเอ็ดหัวใจแบบนี้เลย เอาไปใส่ดูนะคะ ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยค่ะ ตัววงเป็นงานเหรียญสตางค์เก่า พศสองพันห้าร้อย ไม่ได้ชุบไม่ผสมนะคะ ฝนตกฟ้าร้องใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลย งานตัวนี้ใส่แล้วจะติดใจแน่นอนค่ะ ใส่แล้วจะติดใจแน่นอนนะคะ ตัวนี้สวยมาก น่ารักค่ะ ลายหัวใจ วงที่ห้านะคะ วงที่ห้าไซส์ห้าสิบห้าค่ะ วงที่ห้าไซส์ห้าสิบห้าค่ะ เป็นหัวใจเกี้ยงเกี้ยงเงาเงานะคะ เป็นหัวใจซ้อนเกี้ยงเกี้ยงเงาเงาแบบนี้เลยค่ะ ไซส์ห้าสิบห้าค่ะ แถวที่หนึ่งค่ะ วงที่ห้านะคะ วงที่หก วงที่หก ไซส์ห้าสิบสี่ ไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ เป็นด้านข้างเป็นฉลุนะคะ ด้านข้างเป็นฉลุค่ะ ไซส์ห้าสิบสี่ วงที่หก แถวที่หนึ่งค่ะ จัดโปรให้เลยนะ วันนี้มีราคาเดียวจากหนึ่งเก้าเก้าทั้งไลฟ์เลยค่ะ วงที่เจ็ดแถวที่หนึ่งนะคะ ไซส์ห้าสิบสอง ห้าสิบสองครึ่งใส่ได้นะคะ นี่ค่ะ ไซส์ห้าสิบสองค่ะ วงที่เจ็ดแถวที่หนึ่งชอบก็จัดจ้าแถวที่สองค่ะ เป็น เอ่อ ตัว เอส นะคะ เป็นตัว เอส รอบวงเลย หรือว่าเราจะเรียกว่า Infinity ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แหวน Infinity รอบวงนี้ ไม่มีพลอยนะคะ หนึ่งเก้าเก้า ทุกวงนะ วันนี้วงที่หนึ่งแถวที่สองค่ะ แหวน Infinity มีวงเดียวค่ะ งานพวกนี้ไม่มีให้สั่งนะคะ ขายออกไปแล้วก็คือไม่มีให้สั่งนะราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับไลฟ์นี้มีแค่นี้ก็วงละหนึ่งเก้าเก้าไม่มีให้สั่งไซส์ก็คือตามที่แม่ค้าแจ้งค่ะ ไซส์ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดใส่ได้ ห้าหก ห้าเจ็ดใส่ได้ แหวน Infinity ค่ะ วงที่สองเป็นแหวนลายเปียนะคะ เราขาย สามร้อย สามร้อยห้าสิบ วันนี้หนึ่งเก้าเก้า วงที่สองแหวนลายเปียตัววงหนาแข็งแรงค่ะ หน้ากว้างนะ ตัวนี้หน้ากว้างไซส์หกสิบ หกสิบเอ็ดใส่ได้ หกสิบ หกสิบเอ็ดใส่ได้ค่ะ ตัววงหนาแข็งแรงเป็นลายเปียแบบนี้นะคะ เป็นลายเปียรอบวงเลยนะ เป็นลายเปียรอบวงเลยค่ะ ไซส์หกสิบ หกสิบเอ็ดใส่ได้ค่ะ วงที่สอง วงที่สามค่ะ ไซส์ห้าสามห้าสี่ใส่ได้ ไซส์ห้าสามห้าสี่ใส่ได้ เป็นแหวนลายดอกไม้นะคะ เป็นลายดอกไม้ค่ะ รอบวง ตัววงหนาแข็งแรงค่ะ ตัวนี้เป็นแบบหน้ากว้างนะคะ ไซส์ห้าสามห้าสี่ ไซส์ห้าสิบสามห้าสิบสี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้ดู นี่ค่ะ จะได้เห็นลายชัดๆนะคะ ห้าสามห้าสี่ใส่ได้ค่ะ วงที่สี่แถวที่สองค่ะ เป็นลายไทยนะคะ ไซส์หกสิบเอ็ด หกสิบสองใส่ได้ ลายไทยรอบวงค่ะ ไม่มีให้สั่งจ้ะ หนึ่งเก้าเก้าเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้วันเดียวไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะ ถ้าโทรมาพรุ่งนี้ถ้าของยังมีอยู่เราก็ให้ราคานี้นะคะ ถ้าหมดก็คือหมดนะ มีแค่อย่างละวงเท่านั้นนะคะ มีแค่ที่เห็นเท่านั้นไม่มีให้สั่งค่ะ ไซส์หกสิบ หกสิบเอ็ดใส่ได้ลายไทยรอบวงค่ะ วงที่ห้า ไซส์หกสิบเอ็ด วงที่ห้า ไซส์หกสิบเอ็ดค่ะ ผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายใส่ได้ค่ะ ไซส์หกสิบเอ็ด ไซส์หกสิบเอ็ดจ้า วงที่หกนะคะ ลายเดียวกัน ตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะ ไซส์เอ่อหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสี่ หกห้า ใส่ได้ ลายเดียวกันค่ะ สีสวยนะคะ หกสี่ หกห้า ใส่ได้ค่ะ ใครนิ้วใหญ่จัดเลยนะ ร้อยเก้าเก้า เท่านั้นคุ้มเวอร์ค่ะ ตัวนี้เป็นลายเปียนะคะ ลายเปีย ไซส์ห้าสิบเอ็ด ไซส์ห้าสิบเอ็ด ลายเปียรอบวงค่ะ ไซส์ห้าสิบเอ็ด แคปรูปได้เลยนะคะ แคปรูป add ไลน์หรือทักแชทนะคะ หรือว่าจะโทรก็ได้นะ add ไลน์ ศูนย์เก้าแปด แปดสองเก้า สามเก้าหกหนึ่ง ศูนย์เก้าแปด แปดสองเก้า สามเก้าหกหนึ่ง นะคะ โทรสั่งสินค้า ศูนย์เก้าแปด แปดสองเก้า สามเก้าหกหนึ่ง เบอร์โทรหรือ add ไลน์เบอร์เดียวกันนี้นะคะ ชื่อยุพินแหวนสตางค์ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ฝากลูกค้านะคะ เห็นไม่ว่าจะเห็นแพลตฟอร์มไหนนะ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ ชื่อยุพินแหวนสตางค์ชื่อนี้ชื่อเดียวเท่านั้น งานเหรียญสตางค์แท้ ไม่กะโหลกกะลา ไม่ลอกเลียนแบบใครนะคะ ไม่ลอกเลียนแบบใคร เป็นงานทำเองขายเองค่ะ เป็นงานทำเองขายเอง วันนี้จัดโปรให้ลูกค้าที่กดติดตามรับไปใส่กันแบบราคาแบบเบาหวิวเลยนะคะ หนึ่งเก้าเก้า ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ แถวที่สามนะคะ เป็นแหวนลายปลานะ เป็นลายปลานะคะ ไซส์สี่สิบเก้าครึ่ง ไซส์สี่สิบเก้าครึ่งค่ะ เป็นปลาโลมาค่ะ สัญลักษณ์ของปลาโลมานะคะ ก็คือรักเดียวใจเดียว เขาจะอยู่กับคู่เขาจนตายนะคะ นี่ค่ะลูกค้า ไซส์สี่สิบเก้าครึ่งค่ะ งานของเรานะคะเป็นงานเนื้อแท้ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลย ไม่ต้องกลัวลอกนะคะ ไม่เชื่อต้องลอง ไม่ลองไม่รู้นะคะ มัวแต่จ้องไม่จิ้มสักทีก็ไม่ได้ใส่นะแม่นะ ต้องจิ้มด้วยนะคะ ตัวนี้ไซส์ สี่สิบเก้า หนึ่งเก้าเก้า เท่านั้นค่ะ วงที่สองแถวที่สามนะคะ วงที่สองแถวที่สามไซส์ห้าสิบสามเป็นลายน้ำรอบวง เป็นลายน้ำรอบวงค่ะ สวยมาก นี่นะคะ ใครชอบแคปรูปได้เลย ราคาปกติ สามร้อย บาทค่ะ วันนี้จัดโปรให้ผู้ติดตามนะคะ หรือยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะคะ กดติดตามก่อนแล้วค่อยมาสั่งนะแม่นะ วงนี้ไซส์ห้าสิบค่ะ ไซส์ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ใส่ได้ วงที่สามแถวที่สามค่ะ แกะรายละเอียดเนียนกิ๊บสวยๆวิ้งวิ้งแบบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้จัดโปรให้แล้วอย่าช้านะคะ มีไม่เยอะ มีไม่เยอะ ตัวนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดเป็นคลิปวิดีโอ เห็นแล้วชอบวงไหน stop ไปก่อนแล้วโทรมา ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง ชอบวงที่เท่าไหร่แถวที่เท่าไหร่แจ้งมาได้เลยนะคะ วงที่สี่ วงที่สี่ ไซส์ห้าสิบสองค่ะ เป็นหัวใจสามดวง หัวใจสามดวงแบบนี้เก๋ๆ เก๋ๆ น่ารัก มีวงเดียวค่ะ มีวงเดียวจ้า น่ารักมาก ใครชอบแคปรูปได้เลยนะจ๊ะ วงที่สามแถว เอ่อ วงที่สี่แถวที่สามไซส์ห้าสิบสอง หัวใจสามดวงจ้า วงที่ห้าไซส์หกสิบ ไซส์หกสิบแถวที่ ไซส์หกสิบนะคะ แถวที่สามค่ะ เป็นหัวใจใหญ่ นี่ ตัววงหนาแข็งแรงค่ะ ไซส์หกสิบ คุ้มมาก วงที่หกค่ะ วงที่หกเป็นลายจีนไซส์ห้าสิบหก ลายจีนค่ะ ไซส์ห้าสิบหก เดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้ดู นี่ค่ะ เขาเรียกลายจีนนะคะ ไซส์ห้าสิบหกค่ะ เป็นลายจีนรอบวงค่ะ ไซส์ห้าสิบหก ตัววงหนาแข็งแรงจ้า ตัวนี้เป็นหัวใจรอบวงนะคะ ไซส์ห้าสิบสี่ หัวใจรอบวงไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ ใครชอบนะคะ ตัวนี้หัวใจรอบวงค่ะ ตัววงหนาแข็งแรงค่ะ ลูกค้าหนึ่งเก้าเก้าถูกมาก ชอบแคปรูปได้เลยนะคะ ชอบแคปรูปได้เลยจ้า นะคะ วันนี้ก็จัดให้นะคะ พอประมาณนะคะ เยอะกว่านี้ไม่ได้เนาะ วันนี้จัดให้ หนึ่งเก้าเก้า ยี่สิบเอ็ด วงนะคะ อย่าช้านะแม่นะ จัดโปรให้ถูกๆไปเลย แล้วเราก็มาดูกันว่าเดือนนี้นะคะ มีตัวไหนที่เข้าบ้างนะ มีตัวไหนที่เข้าบ้าง ใครที่รีบแล้วแบบว่าจะเอาไปใส่สงกรานต์นี้นะคะ ต้องรีบเลยนะคะ ต้องรีบโทรมาเลยนะ ถ้ามีงานที่ฟรีออเดอร์ไว้หรือที่สั่งไว้ยังไม่ได้นะคะ แจ้งแม่ค้าด้วยนะ แจ้งแม่ค้าด้วยแม่ค้าจะได้รู้ว่าสั่งอะไรไว้นะคะ ลูกค้า อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้านะ เป็นงานเพิ่งเข้าใหม่ค่ะ เป็นล็อกแถวเดียว เป็นล็อกแถวเดียวนะคะ วงละสามร้อยบาท ฝังพลอยรัสเซีย ฝังพลอยรัสเซียนะคะ วิบวิบแวบแวบแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ตัวนี้ฝังสีขาวสวยสุดนะคะ ลูกค้า สีขาวมันจะแวบแบบนี้นะคะ เป็นพลอยรัสเซียไม่ใช่พลอยพลาสติกนะคะ ไม่ใช่พลอยแท้แต่ก็ไม่โกโหลกกะลานะคะ ตัวนี้สามร้อยบาท สินค้าฟรีส่งฟรีปลายทาง ตัวนี้ของเพิ่งเข้านะคะ บางไซส์อาจหมดถ้าเราช้า ใครจะเอาแจ้งมาล็อกแถวเดียว แจ้งมานะคะ ล็อกแถวเดียวค่ะ ลายนี้นะ ล็อกแถวเดียวค่ะ เพิ่งเข้า สามร้อยบาทถ้วนเท่านั้น สั่งไซส์ได้เลยนะคะ ใครจะชอบแบบนี้ค่ะ ล็อกแถวเดียว หรือแคปรูปเป็นแคปรูปมาได้เลย สวยมาก เนี่ย สวยมาก สวยจริงๆนะคะ ลูกค้าดู เป็นงานฝังล็อกค่ะ พลอยหลุดนะคะ แบบนี้ใส่ไปเลยนะ พลอยหลุดเราซ่อมฟรีแม่ขาไม่ต้องไปหาพลอยให้ปวดหัวค่ะ ไม่มีค่าพลอยไม่มีค่าช่าง พลอยหลุดนะคะ ส่งกลับมานะแม่นะ ใส่เงินมาในซองให้ด้วย ห้าสิบ บาท ก็คือค่าส่งกลับของแม่ค้าจะส่งให้นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายอะไรเนาะ ตัวนี้นะคะ ซ่อมฟรีค่าพลอยไม่เสียค่าส่งนะคะ ค่าส่งเราจ่ายเองแม่ค้าตัวนี้ ค่ะ พลอยหลุดซ่อมฟรีค่ะ พลอยไซส์นี้นะ ล็อกแถวเดียว สามร้อย บาทถ้วน ตอนนี้ของเขาแล้ว ใครชอบสั่งได้เลยนะคะ ตัวนี้ สวยมาก อ่ะ ด้านข้างจะเกี้ยงเกี้ยงเงาเงาแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างจะเกี้ยงเกี้ยงเงาเงาแบบนี้เลยจ้ะ ตัววงหนาแข็งแรงค่ะ สามร้อย บาทเท่านั้น เป็นพลอยรัสเซียไม่ใช่พลอยแท้ ต่างหูและสร้อยคอไม่ได้ทำจ้ะแม่ ทำแต่แหวนกับสร้อยมือนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เข้าแล้วนะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นพลอยสีดำก็เลยไม่ค่อยขึ้นกล้องเนาะ แต่ว่าถ้าต้องการสีอื่นนะคะ สั่งได้เลย ต้องการสีอื่นสั่งได้เลยนะคะ ตัวนี้ข้อมะขามเม็ดเดียววงละสามร้อยบาทนะคะ ตัววงหนาแข็งแรงนะ มีหลายไซส์ค่ะ เพิ่งเข้านะคะ สีทับทิมมีนะ สีทับทิมมีไม่ใช่พลอยแท้ค่ะ ตัวนี้ สั่งสีพลอยได้เลยนะคะ สั่งสีพลอยได้เลยจ้ะ เป็นทรงโบราณนะคะ ข้อมะขามเม็ดเดียวทรงโบราณ ใครจะเอาแจ้งมา สีพลอยสั่งได้ค่ะ แล้วก็ชูนางเอกของร้านนะคะ ใครจะเอารายนี้แจ้งมาแหวนชู แหวนชูนางเอกของร้านนะคะ ไม่ว่าจะปีไหนราคายังสามร้อยถ้วนนะคะ สามร้อยบาทเท่าเดิมไม่มีขึ้นไม่มีลง ขออนุญาตขายเท่าเดิมนะแม่นะ นี่ค่ะพลอยสวยมากแม่ สวยแบบเหลี่ยมสวยมากนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้น ใครจะเอาแจ้งมาแหวนชูนางเอก แหวนชูนางเอกนะคะ ตัวนี้เป็นนางเอกของทางร้านเรานะ มากี่รอบก็หมดนะคะ อย่าช้านะ เดี๋ยวหมดก่อน เพราะตัวนี้เป็นลายขายดีนะคะ ชื่อของเขาลายขายดีอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ไปในครอบครองนะคะ รีบจัดเลยสีขาวสวยมาก สามร้อยบาทเท่านั้นจ้า อยากได้แบบนี้แจ้งมาเลยแหวนชูนางเอกค่ะ แหวนชูนางเอกค่ะ ไซส์สั่งได้จ้ะแม่ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นลายขายดี ลายขายดี ตัวนี้เป็นพลอยแถวนะคะ แจ้งมาเช่นเดียวกัน พลอยแถวขายดีค่ะ เราจะมีสองลายที่เราจะว่าขายดีก็คือสองลายนี้นะคะ ตัวนี้ชูขายดี ตัวนี้พลอยแถวขายดี ลาย คนละลายนะคะ วงละสามร้อยบาทเท่ากัน สามร้อยบาทเท่ากัน ตัวนี้ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ค่ะ หรือจะสั่งเป็นชุดแบบนี้นะคะ ผู้หญิงหนึ่งวง ผู้ชายหนึ่งวง ไซส์สั่งได้เลย ใครจะเอาแบบนี้แจ้งมาได้เลยนะคะ วงละสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าสวยมาก อ่ะ ชอบแบบไหนก็จัดเลยจ้า ไซส์ยังสั่งได้อยู่นะคะ ลายโซ่ของยังมีอยู่นะ แหวนลายโซ่ของยังมีอยู่นะคะ สั่งได้อยู่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ สีพลอยสั่งได้ยังมีของอยู่นะ แต่ไซส์ใหญ่อาจจะหมดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าอยากได้สีประมาณนี้เนาะเราก็ทำให้เลย เป็นสีเขียวสีขาวและสีแดงโกเมนนะคะสามร้อยบาทต้องการสีอื่นสั่งได้ปกติจะฝังสีขาวต้องการเขียวล้วนสั่งได้จ้ะ แหวนข้อมะขามนะคะลูกค้าที่สั่งไว้ยังไม่ได้ของนะคะของจะเข้า จะเข้ามาเอ่อของน่าจะถึงพรุ่งนี้เนาะ ก็ตอนนี้ก็คือสั่งได้เลยนะคะสั่งได้เลยนี่แหวนข้อมะขามสีพลอยสั่งได้ต้องการสีไหนสั่งได้เลยตัวอย่างนี้นะคะเป็นสีทับทิมเป็นพลอยรัสเซียไม่ใช่พลอยแท้ค่ะตัวนี้เป็นสีทับทิมนะคะวงละสามร้อยห้าสิบบาทต้องการสีไหนสั่งได้เลยสีฟ้าไม่มีสีเดียวนะคะนอกนั้นมีหมดนะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะข้อมะขามสามเม็ดค่ะ ห้าเม็ดยังไม่เข้านะคะข้อมะขามห้าเม็ดยังไม่เข้าค่ะตอนนี้มีหนึ่งเม็ดกับสามเม็ดตัวนี้สามเม็ดค่ะแม่ สีพลอยสั่งได้เลยจ้าตัวนี้งานกำลังเข้านะคะเราจะทำให้ตามคิวนะทำให้ตามคิวค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทแหวนข้อมะขามสามเม็ดค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแหวนวิบวับลูกค้าก็ดีไซน์มาว่าอยากได้แบบนี้นะคะ ข้างนอกนะคะเป็นขาวข้างในเป็นนพเก้านะก็จัดให้เลยค่ะตัวนี้นะคะลูกค้าก็ดีไซน์มาให้ทำแบบนี้นะคะสวยงามพระรามเก้ามาก เป็นของเอ่อพี่ไอซ์นะคะ อ่ะ พี่ไอซ์นะคะลูกค้าต่างแดนของเรานั่นเอง ลูกค้าเอ่อประจำของทางร้านนะคะตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอส่งพร้อมกับงานกำไลป้องอ้อยที่พี่ไอซ์สั่งไว้สองวงนะคะลูกค้าที่อยากได้แบบนี้ก็สั่งมาได้เลยบอกว่าวิบวับนะคะนอกขาวข้างในนพเก้านะคะสั่งมาแบบนี้ เราก็จัดให้นะคะลูกค้า งานจริงเขาจะสวยกว่าในวิดีโอจ้า สามร้อยแปดสิบบาทค่ะแหวนวิบวับหรือว่าจะสั่งเป็นขาวล้วนหรือว่านพเก้าทั้งเอ่อทั้งซุ้มเลยก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นขาวล้วนนะคะ วิบวับค่ะ สินค้าของเรานะคะเป็นงานฝังนะคะไม่ใช่งานติดกาวไม่กะโหลกกะลานะคะช่างก็ใส่ใจทุกขั้นตอนนะ สั่งสินค้าของทางร้านแล้วอย่าเทนะคะอย่าเทนะแม่นะ อย่าปล่อยให้ตีกลับนะมีความรับผิดชอบกันด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะสวยมากแหวนวิบวับชื่อวิบวับค่ะวิบวับนี่นะคะวิบวับวิบวับ สามร้อยแปดสิบบาทตัวนี้นะคะเป็นลูกค้าทางไต้หวันก็ได้สั่งจองไว้นะคะเราก็จะจัดส่งให้วันนี้นะคะเป็นลูกค้าทางไต้หวันเนาะ จะจัดส่งให้วันนี้นะคะ สี่วงที่ลูกค้า จองไว้ รอบที่แล้วงานพลอยแท้นะคะ เป็นหินเป็นทับทิมนะคะ แล้วก็แหวนคุดเนาะ จะจัดส่งให้วันนี้นะคะ กี่โมงแล้วเอ่ยวันนี้เดี๋ยวดูก่อนทันไหม บ่ายโมงทันไหมเนี่ย
ฮะ ทันทัน
จะจัดส่งให้วันนี้นะคะ
โมงยี่สิบ
ของลูกค้าทางไต้หวันเนาะ
ไปรษณีย์เขาปิดสามโมง
นะคะ ตัวนี้เป็น
นั่นแหละร้อน
กาบเงินนะคะ กาบเงินเป็นหินแท้เมืองเถิงค่ะ สวยมาก
ไปร้อนนอกรถมันร้อน
ตัวนี้เป็นหินสีเขียวนะคะ ไม่ใช่หยกนะ
มาแล้วไม่มา
ส่วนตัวนี้เป็นทับทิมเม็ดใหญ่ๆ มีเหลือบสตาร์ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นลายพลอยไม่ใช่ตำหนิค่ะ จะจัดส่งให้วันนี้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย แหวนคูดไซส์หกสิบสองนะคะ ที่สั่งไว้ก็เรียบร้อยแล้ว จัดส่งให้วันนี้นะคะ ลูกค้าทางไต้หวัน กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็งานกำไร กำไรฝังล็อกนะคะ กำไรฝังล็อกจะเข้าแล้วนะ น่าจะเข้าพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่สั่งไว้เดี๋ยวจะทยอยทำตามคิวนะคะ กำไรป้องอ้อยก็เข้าเหมือนกัน กำไรป้องอ้อย กำไรฝังล็อกนะคะ เข้าเหมือนกัน ใครที่ยังไม่เคยเห็นแบบนะคะ แอดไลน์มาขอดูแบบได้เผื่อสนใจนะ นี่ค่ะ สร้อยข้อมือยุโรปก็จะเข้าเหมือนกันนะคะ ใครที่สั่งไว้ก็จะจัดส่งตามคิวนะคะ ตัวนี้เส้นละเจ็ดร้อย สร้อยข้อมือยุโรปฝังพลอยรัสเซียนะคะ เป็นพลอยนพเก้าหรือพรเก้าประการนั่นเอง จะจัดส่งให้ตามคิวค่ะ เส้นละเจ็ดร้อย ความยาวสั่งได้ไม่เกินยี่สิบสองเซนนะคะ ลูกค้าฝังพลอยนพเก้าใส่กับชุดไหนก็สวยค่ะ ตัวนี้พลอยเม็ดไม่เล็กนะคะ เป็นไซส์กำลังดีเนาะ ไซส์ห้าคูณเจ็ด ก็คือหน้ากว้างห้ามิลนะคะ ความยาวเจ็ด เจ็ดมิลค่ะ เป็นงานฝังนะคะ แล้วก็ชิ้นงานของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ เราน่ะจะเชื่อมให้ลูกค้าทุกๆข้อเลยนะคะ เชื่อมให้ทุกๆข้อเลย ไม่ใช่งานร้อยค่ะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ฝังพลอยเก้าสีค่ะ ใครอยากได้แบบนี้ก็โทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง นะคะ โทรมาสั่งสินค้าได้เลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมนะโปรหนึ่งเก้าเก้านะคะ แถวที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ หนึ่งเก้าเก้า ชอบวงไหนก็รีบเลยนะคะ อย่าช้าอย่าลังเลนะ ราคานี้ ราคานี้ถูกมากๆนะคะ ราคาปกติไม่ใช่ราคานี้นะแม่นะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ดูคลิปจบแล้วนะคะ กดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ นะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงด้วยจ้า สุขภาพแข็งแรงด้วยนะ ใครที่เอ่อไม่สบายหรือป่วยนะคะ ที่ต้องมียาทานนะแม่ต้องทานยาทุกวันนะคะ อย่าลืมนะ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลคนที่อยู่ข้างๆเราด้วยนะคะ ดูแลจิตใจคนที่อยู่ข้างๆเราด้วย อย่าลืมใส่ใจกันนะคะ แม่ขาวันนี้กราบสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีจ้า